ได้ เราก็จะมา เป็นเก้าสิบเก้าคืนกันค่ะโอ้ย ซึ่งในวันนี้เนี่ย เราก็เปลี่ยนตัวละครแล้วนะคะแต่ว่า แต่ว่าเราก็จะเปลี่ยน เราก็จะเปลี่ยนหน้าปกช่องเราแต่ว่าชื่อยังไม่เปลี่ยนนะคะ นี่หลังจาก ไม่ก็ หลังจากที่ทุกคนรู้นะคะ มีคลาสใหม่เข้ามานะคะคลาส มีสองคลาสคลาสนี้นะคะ คลาสนี้กับ นี่เลยโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมา เก้าสิบเก้าคืนในป่าแบบ ผู้เดียวอะไร เดี๋ยว กีสุ ขอบคุณค่ะ เราก็เอาเป็น เออ อ่านบท จะเอา รู้จะ ทำไม่อดใจไหม อ๋ออันนี้เป็นไบโอมพวก ซึ่ง เอาแค่นี้แหละ เขียนเล่น ซึ่งเราเนี่ยเล่นอะไรดี ก่อนนะ อันนี้กัน อ่ะอันนี้จะเป็นสี <coughs> ก็จะเป็นสี สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะ เราเนี่ย เราเนี่ยจะ ก่อนอื่นที่เรายืนตรงเพราะว่าเราไม่เคารพไม่เคารพ แต่ ไอ้นี่ มาค่ะ เรามากัน ว่าต้อง เดี๋ยวเราก็จะไปชั้นที่มันเป็น เร็วเลยค่ะ ที่เราเป็นผู้หญิงนะ ต้องไปสี แดง อ่านไม่ออก เสียงคือขี้แอปนิด อุ้ย มีมีนมด้วยเหรอ โยเกิร์ต ได้อยู่นะ กันค่ะ เราจะ ความ ก่อนนะ ผ้าขนหนู มีอะไร แปรงสี บู อันนี้แหละ เฮ้ย รวมถึงคำที่มันซื้อมันก็ ไหนมันจะ มาเดี๋ยวเราลองดู เทกัน เห็นตามปกติเลยค่ะ เราก็จะมาดูกัน ก่อนอื่นต้องอาบน้ำชำระร่างกาย เอานั่งดีกว่า การเล่นเกมด้วย นะคะ ถ้าไม่มีที่แบบหยิบฝักบัวเหรอ ต้องเป็น ไม่รู้ไม่ต้องอาบหรอก เรานะคะก็จะมา ก็จะมาเล่นเล่นน้ำ เบาะน้ำเย็นกันค่ะ เย็นเฉียบ คน คนนี้คนทำ ก็จะมา คลิปกันค่ะ นี่ไง เปื้อนน้ำเนี่ย ตอนเปื้อน โอ้ โทรหาใครดิ ไม่รู้แต่ นี้ดีกว่า เปิดโหมด ถ้ามีปิดโหมดเครื่องบินมีเปิดโหมดเครื่องบิน ปิดแล้วกัน โอเคค่ะไหนเราก็เล่นน้ำมา มาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมา แค่เบาะอื่นเอ๊ะเดี๋ยว อ๋อมี แช่ร้อนตรงนี้ อู้ อันนี้คือโปสการ์ดเลยนะ ฝักบัว ทุกตัว ลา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  ขอที่ สุดดวง ขอที่สามก็เป็น ไทยเหรอ กุหลาบกุหลาบแล้วเด้อพ่อ เดี๋ยวเรามาหาเบาะเบาะ อ๋อมันจะเจอแล้วนี่ค่ะอลิ โอเหรอ อริจิ มีไฮโยเจลลี่ อะไร คนอันนี้ กดไปที่ เอา <laughs> มันบั๊กอะ ทุกคนสามารถกดไปที่ริโปะได้นะ ลองแล้วมันได้นะ เทเททีทีอะไรเนี่ยเออแล้วมันก็ฝักได้แหละโอ้ยละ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  ตอนนี้นะคะเราก็ เราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาอาบน้ำกันค่ะ ว่ากัน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรา ไม่ไม่ไม่ยังยังยังพี่ อย่าหัวร้อนพี่ อย่าหัวร้อน แล้วเราก็จะ ต่อไปเดี๋ยว เอาแชมพู บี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  มันต้องถือ แบะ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  แปรงฟัน มันโดนฟันไหมเนี่ยอ๋อโดนอยู่โดนอยู่โดน แล้วก็ แพะแพะแพะโอเค ถ้าคุณหนู อันนี้เช็ดตัวเองหรือคนอื่น ถ้า ก็เฟี้ยว โอเคนะคะ ออกทาง วิเพิ่มมาห้าแล้วเหรอ ห้าพันหรือห้า อ๋อห้าหมื่นเนาะ นั่นไง เฟี้ยวเหมือนเดิมแหละ บางครั้งเราก็จะเปลี่ยนกัน โอเคนะคะ เรานะคะต้องกิน เกาลัด เอารสเลมอนดีกว่าเกาลัด จริงกินเป็นหลัก เอา ไหว เอา อากิน ห้า เลยเนาะ แป๊บแป๊บหนึ่งลดเหลือสี่แล้ว ก็ออกกันค่ะ อ๋อ เดี๋ยวเราจะไป น่าจะยังไม่ ไปสิ โอ๊ย นี่นะคะ ที่นี่คือ จริงอย่างมามากเลยนะ นอนยังไง กินมาม่าผักบุ้งก่อนนะ สาว แต่ว่าแค่เปิดเนี่ย อ่ำงำ แต่ไอติมเอฟเออได้กินอ่ำ อ่ำ อ่ำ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  อ่ำ เออเยอะ เดิม จะดื่มไม่จำ แล เนี่ย จม อยู่ไหนเนาะลิฟต์อยู่ไหน โอ้วี การวี เดี๋ยวเราก็จะไป เออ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  ก็มี เออเออ เออคานไปคานไปเออเออ ไป เห็ดเนาะ อุ้ย เขาเขาใส่หมวกไทยด้วย ฮะใส่ดวงจันทร์อะไรดวง อ๋อนี่ไงใครมา น้อยมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะลองเล่นอันแรกกันค่ะ เก็บเนาะ เอือเอือเอือเออน้ำหนัก ยกล้อไหวไหม ก็ อาเรา แต่เรายก ได้แล้ว ฟรีฟรี แต่ว่าพนักงานทำความสะอาดก็ฟรีเหมือนกัน ส่วน วี ไอ พี เสีย ผู้จัด ผู้จัดการหรือ วี ไอ พี ก็จะเสีย Robux ส่วนอันนี้ต้องเข้าร่วมกลุ่มค่ะ เราก็จะได้เป็นพนัก แล้วเราสามารถ เข้าตรงนี้ได้ด้วยนะ เข้าฟรีๆเลย เลยค่ะ ได้เป็น พนักงานทำความสะอาด งานต้อนรับ ก็จะสามารถได้แบบงงๆและดีๆ แต่ถามพี่ เออ เอาเป็นว่าก็ไม่รู้เหมือน แต่เราก็อยากรู้ ถ้าเป็นลูกค้าไอ้กำไรนี้ นี่ไม่หายนะ เฮ้ย ได้ไงอ่ะ ซึ่งถ้าเก็บเหลือเอาไปนั่นในกำไรตาเป็นอย่างเข้าได้ยังอ่ะ คืออยากเปลี่ยนแล้วแบบฮะ ฉันไม่ได้เป็นพนักงานทำความสะอาด ฉันเป็นพนักงานนี้หรือเปล่าแล้วเราก็สามารถวางกำไรไว้ตรงแล้วก็สามารถใส่ได้ไปอ๋อที่อ๋อเห็นแล้วนะคะชุดคืออยู่ เราก็จะมานั่งต้อนรับผู้อื่นแบบกำไรมันลงแค่นี้ก็ได้แล้วแต่ถ้ามันอย่างเงี้ยเฮ้ย เอาช่วยด้วยวัดถ้างั้นต้องเกิดใหม่นะ มีข้ออ้างข้อเดียวคือต้องเกิดใหม่ โอเคนะคะ เราก็จะเป็นก็พอ เราก็เพียงเท่านี้แหละ แล้วเราก็จะบอกด้วยนะ ใครเกิดเราจะหันไป หันไปหน้าร้านอะไรเนี่ยตะปุกกีเหรอแต่บุญชวง ก็หันไปร้านนี้ คนเนี่ย ต้องหันขวานะคะ ซ้ายก็จะเจอแล้วค่ะ เดินตรงไป ไปจนกว่าจะถึง เข้าประตูแบบหน้าตาเฉย มันแต่ว่า ประตู แต่เป็นประตูเหมือนต้องจับเองอะถ้าเป็นอัตโนมัติ เราก็จะ ก็จะใส่ ได้ค่ะใส่ชุดที่เป็นกางเกงก็พอ เป็นพนักงานผู้ ได้เลย เดี๋ยวเราก็ใช้ชีวิต เดี๋ยวเราเนี่ย เปลี่ยนชีวิตบ้างนะคะแต่ที่เราเป็นลูกค้ามัน ควรที่จะลองเป็น พนักงานทำความสะอาดบ้างนะ เดี๋ยวเราก็จะทำบทบาทอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จะ ทำซีรีส์นั่นแหละอะ แต่ไม่ได้ต่อจากเรื่อง ช่วงนี้ ช่วงนี้เนี่ยตกงานบ่อยเหลือเกิน แต่ขอโทษทีนะ บาทหนึ่ง อยู่แค่ ก็ เอาเงิน มาทำ จะ ก็ทั้ง เขาก่อน เป็นลูกค้า ที่จะ อ่านะคะ สิ่ง ถ้าเห็นเศษน้ำแม้แต่ปลายเล็บ หรือว่าสบู่ ออกมา หรือรอยพื้น แต่ดิฉัน เพิ่งบอกไปเลยค่ะ ว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอคะ เอิ่ม เออ ชื่อพาย ออกได้ ถ้างั้น จะไปทำตาม โดยด่วน อืม บอกเขาไป เจ้าค่ะ พอดี พอดีว่า เอิ่ม ใช่ไหม อ๋อใช่ เป็นเป็นเรื่อง ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกัน กดไปเลยดิ เออ แต่ไม่รู้เขาจะโกหกหรือเปล่าเนี่ย ลองดู อ๋อ ไม่ได้โกหกบายเลิศแรงมาก เอิ่ม ถามคนนั้นไปเลย ถามพี่แถวๆ <coughs> อ้าว สวัสดีจ้าเพื่อน เอิ่ม จะเป็น เอิ่ม จะมาอบแช่อุ่นใช่ คะขอบัตรหน่อยค่ะ ไม่ได้จะเป็นค่ะ มาทำ มันเป็น เป็นพนักงานทำสะอาดอะ ก็จะต้อง อ๋อค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ใช่จ้ะใช่ โอเคค่ะ ไปอย่างหน้าตาเฉย